สวัสดีค่ะทุกคน พี่คิตตี้นะคะ มาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัย มหิดล วันนี้พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ แรงบันดาลใจในการอยากจะเป็นหมอ และเทคนิคต่างๆ ในการสอบเข้าคณะแพทย์ค่ะ พอหลังจากที่พี่รู้ตัวว่าพี่จะต้องเข้าคณะแพทย์ พี่ก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องอยู่กับชีวะไปถึง หก ปี ในตอนแรกพี่เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเยอะๆ อย่างเช่นวิชาชีวะเนี่ยเป็นวิชาที่ต้องอ่านหนังสือเยอะมากๆ พี่ก็เลยได้ challenge ตัวเองในการเข้าค่ายสวนชีวะค่ะ พี่ก็ไปเจอกับรุ่นพี่นักศึกษาแพทย์ แนะนำวิธีที่ทำให้เราเรียนชีวะได้อย่างเก่งมากขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่มีแรงบันดาลใจในการที่จะสอบเข้าแพทย์มากๆเลยค่ะ หลังจากที่พี่แน่วแน่ในการสอบเข้าคณะแพทย์ ซึ่งการสอบเข้าแพทย์หรือการสอบ ที แคส เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ รอบ โดยที่พี่ก็จะสังเกตตนเองว่าเหมาะสมกับการเข้ารอบไหน ซึ่งตัวพี่เหมาะสมกับการเข้ารอบ สาม ซึ่งก็คือรอบรับตรงทั่วประเทศ พี่ก็เลยต้องไปดูว่ารอบ สาม เนี่ยจะต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง คะแนนในการสอบเข้าแพทย์ก็มี เก้า วิชาสามัญ
ก็จะแบ่งออกเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ก็คือมีฟิสิกส์ เคมี ชีวะ แล้วก็ภาษาอังกฤษ สังคม ภาษาไทย วิชาความถนัดแพทย์เนี่ยก็มีอยู่ สาม วิชา คือเชื่อมโยง จริยธรรม แล้วก็เชาวน์ปัญญา
น้องๆจะเห็นว่าการสอบเข้าแพทย์มีหลายวิชามากๆที่เราจะต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ การวางแผนของพี่นะคะ วิชาไหนที่เป็นวิชาคำนวณ หรือวิชาที่ต้องใช้การฝึกฝน เช่นคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ พี่ก็จะทำการฝึกฝนตั้งแต่เนิ่นๆ และทำโจทย์ไปพร้อมกับการอ่านเนื้อหาด้วย ส่วนวิชาที่ต้องใช้การท่องจำผสมกับความเข้าใจ เช่นเคมีหรือชีวะ พี่จะเก็บตามความถนัดของตนเอง ส่วนวิชาที่ต้องท่องจำล้วนๆ เช่นสังคมภาษาไทย พี่ก็จะเก็บก่อนสอบหรือใกล้ๆสอบ เพื่อที่จะได้ไม่ลืมค่ะน้องๆควรเผื่อเวลาก่อนสอบที่จะทบทวนเนื้อหาทั้งหมดที่ได้อ่านหนังสือมา อีกสักรอบสองรอบ แต่น้องๆก็อย่ากดดันตนเองจนเกินไป ควรที่จะทำตามแผนที่น้องๆวางไว้ตั้งแต่แรก แล้วก็โฟกัสทำในทุกๆวันให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วค่ะ เทคนิคการอ่านหนังสือของพี่นะคะ พี่จะอ่านจุดที่ยังไม่แม่นซ้ำๆหลายๆรอบ และทำการ short note เป็นภาษาของพี่เอง พี่ชอบจด short note ลงไปในแท็บเล็ต พอแท็บเล็ตสามารถพกไปอ่านได้ในทุกที่ สามารถวาดเป็นภาพหรือว่าเขียนแผนผัง เพราะการที่เราเขียนลงไปทำให้เราได้ผ่านกระบวนการคิดอีกรอบหนึ่ง ทำให้เราสามารถอ่านได้อย่างเข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่คิดว่าการดูแนวข้อสอบเก่าเป็นสิ่งสำคัญมาก แต่ไม่ใช่ข้อสอบเก่ากึกเก่าเป็นสิบปีก็ไม่ใช่ ควรที่จะดูแค่ สองถึงสาม ปีที่แล้วว่าแนวโน้มข้อสอบเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราสามารถอ่านได้อย่างตรงจุด เพราะว่าเวลาเราทำโจทย์เนี่ยเราจะสามารถรู้จุดที่เรายังไม่แม่น จุดที่เรายังผิดอยู่ หลังจากที่เราได้ตรวจคำตอบ และเราก็ควรที่จะกลับไปอ่านเนื้อหาตรงนั้นซ้ำๆย้ำๆส่วนตัวพี่ พี่จะชอบจดข้อผิดพลาดของตนเองลงไปในแท็บเล็ต เราจะได้ย้ำตนเองว่าเราเคยผิดตรงนี้แล้วนะ แล้วครั้งหน้าเราจะได้ไม่กลับมาผิดอีกค่ะ พอใกล้สอบพี่ก็จะจับเวลาสอบให้เวลาเท่ากับการสอบจริง หรือไปจำลองสนามสอบ mock exam เพื่อให้คุ้นชินกับเวลาสอบและบรรยากาศการสอบ หรือเก็บจุดข้อผิดพลาดของตนเอง และกลับไปเน้นจุดเดิม จนคะแนนดีขึ้น จนเรามั่นใจในการสอบของตนเองค่ะ ก่อนสอบสัก สองสาม วันเนี่ย พี่ก็จะพักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอ และไม่อ่านหักโหมเหมือนก่อนหน้านี้ที่อ่านมาหนักมากๆ เพราะว่าวันสอบจริงเนี่ยเป็นวันที่สำคัญที่สุด เราควรที่จะตั้งสติทำใจสบายๆ และอย่าเครียดกันนะคะน้องๆ พี่ก็ขอฝากเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ให้กับน้องๆ ที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ และพี่ก็เชื่อว่าน้องๆ ที่มีความตั้งใจ และมุ่งมั่นจะสอบเข้าคณะแพทย์ ก็จะประสบความสำเร็จตามที่น้องๆ หวังไว้ทุกคนเลยค่ะ สู้ๆ นะคะ
สวัสดีครับ พี่ภูมิปีหนึ่งแพทย์ศิริราชนะครับ ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์และเทคนิคการเตรียมตัวสอบที่พี่ภูมิได้ใช้สำหรับในการสอบทุกๆสนามสอบนะครับ อันดับแรกการอ่านหนังสือพี่เนี่ยมีการวางแผนจะเริ่มอ่านจุดที่พี่ชอบก่อน ยกตัวอย่างเช่นพี่ก็จะอ่านในวิชาชีววิทยา แล้วก็พี่จะแบ่งเป็นสอง part หลักๆนะครับ คือหนึ่งแบ่งว่าเราอยากจะอ่านวันละกี่ชั่วโมง เช่นเราตั้งว่าเราจะอ่านหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราอ่านได้มากกว่านั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา เราจะได้มองแง่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับสองนะครับ เราจะกำหนดเป็นหัวข้อหรือเป็นหน้าก็ได้ ยกตัวอย่างอ่ะวันนี้เราอยากอ่านได้สิบหน้า ถ้าเราอ่านได้มากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไร แต่ว่าสำหรับหลายๆคนนะครับที่อาจจะรู้สึกว่าหนึ่งชั่วโมงมันเยอะไป ก็พยายามตั้งเป้าตามที่เราไหวก่อนนะครับ ยกตัวอย่างวันแรกอาจจะเริ่มที่ สิบห้า นาทีก่อน อ่านได้ถึง สิบห้า นาทีปุ๊บ แล้วเรารู้สึกว่าอยากอ่านต่อ เราอาจจะอ่านเป็น สามสิบ นาที ค่อยๆพัฒนาการอ่านหนังสือไปเรื่อยๆได้นะครับ พี่จะขอยกตัวอย่าง พี่มีทำโจทย์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้า แล้วพี่เนี่ยต้องการทำเสร็จภายใน สิบห้า วัน พี่ก็วางแผนไว้แล้วนะครับว่าพี่จะทำโจทย์เนี่ยวันละ สิบ หน้า ก็จะมีบางวันนะครับ เช่นวันหยุดอย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะทำได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า หน้า สิบถึงสิบห้า หน้าที่มันเกินออกมาเนี่ย เวลาเรามองๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้มีกำลังใจแล้วก็อ่านได้ดียิ่งขึ้นนะครับตอนที่พี่เรียนชีวะนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเราน่าจะจำเนื้อหาได้ แต่พอเวลาผ่านไปอาจจะจำได้แค่ main idea คร่าวๆนะครับ แต่รายละเอียดเราก็จะลืมไป เพราะฉะนั้นพี่จึงแนะนำว่าเราควรที่จะทบทวนเนื้อหาหลังจากการเรียนหรือการอ่านหนังสือภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ บางคนนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาจมอยู่กับสิ่งที่เราเรียนจมอยู่กับเนื้อหา ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดได้นะครับ พี่ก็มีวิธีจะแนะนำให้กับทุกๆคนนะครับ เราอาจจะลองถอยออกมาจากหนังสือที่เราได้อ่านมา มามองภาพกว้างๆว่าตอนเนี้ยเราก็ได้ทำอะไรมาบ้างแล้ว เราไม่ได้ปล่อยเวลาให้มันเสียไปนะครับ พี่อยากให้เราให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่พี่ทำเวลาเครียดมากๆก็จะไปเล่นดนตรีนะครับ แต่ละคนก็จะมีงานอดิเรกของตัวเอง
บางคนก็อาจจะชอบวาดรูปเล่นกีฬาหรือแม้กระทั่งเล่นเกมดูซีรีส์
พี่ก็อยากให้ทุกคนมีงานอดิเรกหาเวลาผ่อนคลายด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าต้องกำหนดเวลาในการทำพวกนี้ให้เหมาะสมด้วยนะครับ ต่อไปนะครับฝึกทำข้อสอบจำลองไม่ว่าจะเป็นข้อสอบจากหนังสือเล่มต่างๆ หรือแม้กระทั่งข้อสอบเก่า และที่สำคัญอย่าลืมจับเวลาด้วยนะครับ การจับเวลาจะทำให้เราสามารถดึงความสามารถของเราออกมามากที่สุด แล้วก็จะได้ฝึกบริหารเวลาไม่ไปลนในห้องสอบได้ด้วยเช่นกันนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อที่พี่คิดว่าสำคัญที่สุด นั่นก็คือการนอนนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นพี่จึงวางแผนเปิดเทอมม หก ปุ๊บ พี่ก็จะเริ่มนอนไวเลยนะครับ ช่วงสักประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็เวลานอนนะครับก็จะนอนให้ครบเศษชั่วโมงครึ่งอาจจะนอน หก ชั่วโมงบ้างหรือ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะครับสำหรับตัวพี่นะครับพี่รู้สึกว่าการที่นอนครบเศษ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับก็จะทำให้รู้สึกตื่นมาแหละ fresh แล้วก็ไม่อยากนอนต่อนะครับถ้าเราแบบนอนเลยไม่ได้ครบเศษชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะนอนต่อไปอีก อาจจะทำให้เราตื่นมาแล้วไม่ fresh นะครับสำหรับวิธีที่พี่ใช้นะครับก็มัน work สำหรับพี่เราลองเอาไปใช้ดูได้แล้วถ้า work หรือไม่ work ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เรามาดูเหตุการณ์ในวันสอบกันดีกว่านะครับหนึ่งเลยพี่ก็แนะนำว่าอยากให้เราตื่นเช้าๆแต่อย่าลืมนะครับว่าเราต้องนอนให้พอเช่นกันและการเตรียมอุปกรณ์การสอบก็ควรจะเตรียมตัวก่อนที่จะเป็นวันนั้นพอเราไปถึงสนามสอบเราก็ต้องกินข้าวข้าวเนี่ยก็จะมาเป็นพลังงานให้เราแล้วก็ช่วยทำให้เราทำข้อสอบได้ดียิ่งขึ้นนะครับพี่ก็จะเข้าใจว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเครียดจนกินไม่ลงเราก็ควรหาอะไรรองท้องไปเช่นกันนะครับหลังจากที่เรากินข้าวอะไรเรียบร้อยนะครับถ้าเราเลือกที่จะขึ้นไปรอตรงหน้าห้องสอบที่พี่ทำพี่ก็จะไม่หยิบหนังสืออะไรไปเลยเนื่องจากถ้าเรามีหนังสืออยู่กับตัวแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกอยากจะเปิดหนังสือมาอ่านทำให้เรายิ่งกระวนกระวายเข้าไปใหญ่หรือแม้กระทั่งคุยกับเพื่อนเรื่องเนื้อหาพี่ก็จะรู้สึกว่าเราไม่ควรทำเนื่องจากถ้าสมมติเราเกิดถามคำถามเพื่อนบังเอิญว่าถ้าเพื่อนไม่รู้ขึ้นมาเราก็เหมือนทำให้เพื่อนกระวนกระวายถูกไหมครับเวลาอยู่ในห้องสอบเนี่ยพี่ก็จะแบบคล้ายว่าตัวใครตัวมันเลยนะครับแล้วก็เราก็เตรียมตัวเข้าห้องสอบพยายามทำใจให้โล่งๆนะครับอันดับแรกนะครับพี่ก็อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเช็คว่าจำนวนข้อสอบครบถ้าสมมติเราเปิดข้อสอบเห็นว่าข้อสอบไม่ครบเราก็ต้องแจ้งอาจารย์ผู้คุมสอบแต่ว่าอย่าเพิ่งให้อาจารย์เนี่ยเอาข้อสอบที่เรามีตอนนี้ไปนะครับเนื่องจากเราจะเสียเวลาในการทำข้อสอบอันนั้นจะยิ่งทำให้เราลนในการทำข้อสอบมากยิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนนะครับหลังจากที่เราเช็คกระดาษคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ควรที่จะเช็คกระดาษคำตอบของเราด้วยชื่อที่เขาพิมพ์มาให้และรหัสประจำตัวของเราเนี่ยถูกหรือเปล่าหลังจากที่เราเช็คแล้วว่าเป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่พี่อยากเตือนก็คือว่ากาให้ถูกข้อและฝนให้ถูกช้อยพี่จะขอยกตัวอย่างเพื่อนพี่เนี่ยเขาทำข้อสอบแล้วอาจจะข้ามข้อไปแล้วไม่ได้เช็คว่าตัวเองกำลังตอบข้อนี้นะครับทำให้การฝนเนี่ยรันไปทั้งหมดเลยแล้วก็ทำให้คะแนนหายไปมากพอสมควรเลยครับก็ไม่อยากให้จะเกิดขึ้นกับน้องๆนะครับก็จะมาถึงวิธีการทำข้อสอบของเราจริงๆแล้วนะครับพี่ก็จะทำเรียงข้อไปเลยถ้าข้อไหนยาวหรือว่ายังไม่อยากอ่านอยากจะข้ามก็ข้ามได้นะครับแต่ก็อย่าลืมจะต้องย้อนกลับมาทำเสมอนะครับยกตัวอย่างเช่นวิชาเคมีเวลาพี่ทำพี่ก็จะเลือกทำใน part ที่ไม่ใช่การคำนวณก่อนพี่ก็จะสามารถจำกัดเวลาของพี่ได้พอมีเวลาเหลือเราค่อยมา ลงกับ part ที่เป็นการคำนวณนะครับ ถ้าสมมติพี่เปิดมาแล้วพี่ทำ part การคำนวณก่อน พี่ก็อาจจะลนนะครับว่าถ้าเราทำ part คำนวณไปจะกินเวลามากไหมแล้วก็อาจจะไปทำ part อื่นๆไม่ทัน หรือว่าในบางวิชานะครับ เช่นวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ บางทีนะครับพี่ก็จะเลือกที่จะปิด choice เพื่อที่เราจะอ่านจับใจความปุ๊บ เราก็จะมีธงในใจของเรา แล้วก็ค่อยไปดู choice ให้มันตรงนะครับ วิธีนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันใช้ได้ดีกับวิชาภาษาไทยมากๆเลย เนื่องจากว่า choice ในวิชาภาษาไทยจะมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าบางครั้งนะครับในขณะที่ทำข้อสอบเราตัดเหลือแค่สอง choice แล้วเราจะเลือกยังไง วิธีที่พี่เลือกนะครับพี่จะเลือก choice ที่พี่เลือกแล้วสบายใจมากที่สุด ถึงแม้ว่าพี่อ่านแล้วความเป็นไปได้ในการถูกมันอาจจะน้อยกว่า แต่ว่าพี่ก็รู้สึกเราก็ไม่ต้องมานั่งเครียดหลังสอบนะครับ หลังจากที่น้องๆเนี่ยทำข้อสอบเสร็จแล้ว ถ้ามันมีเวลาเหลือพี่ก็อยากกลับมาทบทวนเสมอนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วิชาฟิสิกส์พี่ก็ได้ทบทวนโดยการทำใหม่อีกรอบนะครับ แล้วถ้าทำไม่ทันจะทำยังไง ตรงเนี้ยนะครับเราสามารถป้องกันปัญหาได้จากการที่เราซ้อมมาอย่างดี อย่างพี่นะครับพี่ก็ฝึกมาอย่างดีเช่นกัน และพี่ก็ทำข้อสอบทันทุกวิชานะครับ สุดท้ายนะครับก่อนส่งกระดาษคำตอบเนี่ยพี่ก็อยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนฝนกระดาษคำตอบให้ครบนะครับ ถ้าเราไม่ครบขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องไปหาแหละว่าตรงไหนเนี่ยของเรามันแหว่งไปนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคและประสบการณ์การเตรียมตัวสอบของพี่นะครับ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย หนึ่ง ปีเนี่ยสามารถสอบได้ หนึ่ง ครั้ง พี่ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยเตรียมตัวอย่างเต็มที่ แล้วก็ใช้เวลาอย่างคุ้มค่านะครับ อยากจะให้พวกเราพยายามแล้วก็ถ้ามีเรื่องเครียดเนี่ยก็ลองเอาวิธีที่พี่ใช้ไปปรับใช้ได้ แม้กระทั่งวันสอบอย่างเงี้ยครับพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราสามารถทำข้อสอบได้ตามที่พวกเราได้เตรียมตัวมากันด้วยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ต้นไผ่นะคะ จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัย Mahidol ค่ะ และวันนี้พี่จะมาแนะนำน้องๆ เรื่องเกี่ยวกับเคล็ดลับการเตรียมตัวสอบเข้านั่นเอง ให้น้องๆทุกคนได้ฟังกันค่ะ การแบ่งเวลานะคะ มันคือการที่เราสามารถเรียง priority หรือว่าเรียงลำดับความสำคัญของกิจกรรม หรือว่าสิ่งที่เราจะทำในแต่ละช่วงค่ะ ถ้าเป็นช่วงม หกเทอมหนึ่งใช่ไหมคะ พี่ก็จะเก็บเนื้อหาให้จบค่ะ แล้วก็พอเป็นม หกเทอมสองก็คือพี่ก็จะเริ่มตะลุยแบบฝึกหัดอย่างเอ่ออย่าง extreme แล้วนะคะ พี่ก็จะพยายามทำข้อสอบเก่าค่ะ ก็คือข้อสอบเก่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าคงไม่มีข้อสอบไหนจะคล้ายข้อสอบเก่าได้เท่าข้อสอบเก่านะคะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติเราทำข้อสอบเก่าย้อนปีไป ก็จะทำให้เรานั้นแม่นในการทำข้อสอบมากขึ้น รวมกระทั่งถึงเรื่องการจับเวลาด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อสอบพวกเก้าวิชาสามัญกับพวกข้อสอบกสพทเป็นข้อสอบแบบ speed test ก็คือแปลว่านอกจากที่เราจะต้องได้เนื้อหาเสร็จแล้วอ่ะเราอ่ะต้องทำแข่งกับเวลาอีกด้วย เพราะฉะนั้นก็คือการจับเวลาก็จะทำให้เรานั้นได้คะแนนตามที่เราอยากได้มากขึ้นนั่นเอง ก็คือเต็มความสามารถของเนื้อหาที่เรามีนั่นเองค่ะ พี่จะไปซื้อแบบพวกหนังสือที่เป็นหนังสือข้อสอบเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาจับเวลาทำเป็นชุดๆเป็นบทๆค่ะ โดยที่เราก็จะจับเวลาตามจริง หรือไม่ก็ตามแต่ละที่แต่ละบทกำหนดเป็นการจำลองเพื่อให้อยู่คล้ายๆกับสนามจริงมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเวลาพี่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ พี่ก็จะไป ย้อนดูทีหลังว่าผิดพลาดตรงไหน แล้วก็พี่ก็จะมาปรับแก้ไขให้ดีขึ้น ส่วนวิธีการที่พี่รู้ว่าพี่พร้อมหรือยังก็คือ พี่ก็จะวัดจากคะแนนที่พี่สอบได้นั่นแหละว่าเออมันมากพอที่เราจะสามารถเข้าคณะนั้นได้หรือยัง เปรียบเทียบกับคะแนนของรุ่นพี่รุ่นก่อนๆค่ะ เอาจริงๆแล้วว่าพี่เริ่มค่อยๆทำข้อสอบอะมาเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ว่าพอที่เราจะเริ่มทำจริงจังจริงๆอะค่ะ ก็อาจจะอยู่แถวๆสิ้นปีก่อนปีที่จะสอบนั่นเอง ก็อาจจะประมาณเดือนพฤศจิกายน หรือว่าเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะมีข้อสอบเก่าย้อนหลังไป ถ้าสำหรับพี่นะคะ พี่ทำข้อสอบเก่าย้อนหลัง เก้า ปีค่ะ ใช่ ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเวลาที่เรามี สี่ห้า เดือนสุดท้ายก็น่าจะพอดีเวลาพอดีค่ะ การทำแบบฝึกหัดนะคะ พี่บอกเลยว่ามันสำคัญมากๆค่ะ แบบสำคัญมากกว่าที่น้องคิดไว้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่เราได้เรียนเนื้อหานะคะ มันก็เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งในการที่เราจะสามารถทำข้อสอบได้ แต่ว่าการที่เราฝึกฝนเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นการทบทวนความรู้ทำให้เราจำเนื้อหาที่เราเรียนรู้ได้ แล้วก็ทำให้ตรงกับจุดประสงค์ที่ต้องการ เช่น บางทีเราอาจจะเข้าใจว่าเออเราไปนั่งเรียนแล้วเหมือนเราเข้าใจนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรากลับทำแบบฝึกหัดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่เราได้เจอแบบฝึกหัดจริง ๆ จะทำให้เราสามารถฝึกฝนแล้วก็ทำได้ตรงกับแบบฝึกหัดมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเมื่อใดที่เราทำแบบฝึกหัดมากๆ เราก็ย่อมมีสิ่งที่ทำได้ แล้วก็สิ่งที่ทำไม่ได้ค่ะ พี่อยากให้น้องๆมองนะคะแบบฝึกหัดที่ยากอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นอุปสรรคที่ขวางกั้นเราซะอย่างเดียว แต่ว่าพี่อยากให้เรามองว่ามันเป็นความท้าทายที่เราจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอ่ะสามารถทำแบบฝึกหัดนั้นได้ เราสามารถก้าวข้ามผ่านจุดนั้นได้ เราก็จะสามารถเป็นก้าวเล็กๆ จะเป็นการก้าวเพิ่มขึ้น เพื่อเข้าใกล้สู่มหาวิทยาลัยที่เราใฝ่ฝันนั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่องข้อสอบกสพทนะคะ เป็นข้อสอบที่เรียกว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือกสพทเนี่ยจะใช้คะแนนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดที่เราจะเอาไว้ยื่นคณะแต่ละคณะที่เราต้องการเข้านั่นเองนะคะ โดยที่ข้อสอบกสพทนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆค่ะ ก็คือ part เชาวน์ปัญญา part จริยธรรม แล้วก็ part สุดท้ายก็คือ part เกี่ยวกับเชื่อมโยงนั่นเองค่ะ โดยที่ถ้าเป็น part หนึ่งนะคะ พี่ก็จะแนะนำให้น้องๆทุกคนนะทำพวกโจทย์เชาวน์ปัญญาบ่อยๆ แล้วก็อาจจะเป็นพวกโจทย์ที่เอาไว้เป็นพวกคณิตคิดเร็วอะไรอย่างนี้ก็น่าจะช่วยได้ค่ะ รวมกระทั่งถึงข้อสอบพวก บี แมท ก็อาจจะทำให้น้องได้เปรียบในการทำข้อสอบ part เชาวน์ปัญญาอีกด้วยค่ะ ส่วนพูดถึง part ที่สองนะคะ part จริยธรรมก็เป็น part ที่เรียกว่าค่อนข้างท้าทายสำหรับหลายๆคนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอ่อเราจะต้องใช้ inner ในการตอบพอสมควร ถ้าสมมุติว่าเอ่อเราคิดว่าคนไข้เราอยู่อยู่ในจุดๆนั้น เราจะต้องตอบว่าอะไรในฐานะที่เราเป็นแพทย์ค่ะ โดยที่หลักการส่วนใหญ่ก็คือการที่เราอ่ะจะต้องพยายามเข้าใจผู้ป่วยว่าผู้ป่วยตอนนั้นรู้สึกยังไงทำให้เราอ่ะก็จะต้องกลับมาว่าในบทบาทของแพทย์เราสามารถทำยังไง เพื่อที่จะตัดสินใจให้ผู้ป่วยนั้นมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากที่สุดนั่นเองค่ะ การที่เราจะสามารถ base ได้ก็จะมีอยู่สองอย่างหลักๆค่ะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย แล้วก็ สอง ก็คือกฎเกี่ยวกับ do no harm นั่นเองค่ะ หรือว่าการที่เรา ไม่ทำร้ายให้ผู้อื่นนั้นแย่ลงไปกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ถ้าสมมติอันไหนที่ หนึ่ง ไม่ขัดกับกฎหมาย แล้วก็ สอง ก็คือการที่เราไม่ทำร้ายให้ผู้อื่นนั้นอออยู่ในขั้นที่แย่ลง ก็น่าจะเป็น choice ที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ส่วน part สุดท้ายนะคะก็คือ part ที่เกี่ยวกับเชื่อมโยงนั่นเองก็คือพี่แนะนำว่าให้น้องๆไปซื้อหนังสือที่มีโจทย์เยอะๆนะคะมานั่งทำเลยค่ะเพราะว่าเป็น part ที่ค่อนข้างมีหลักการตายตัวค่ะถ้าสมมติว่าน้องสามารถจับหลักการนั้นได้น้องก็จะสามารถประยุกต์สิ่งนี้กับการอ่านบทความหลายๆบทความหรือว่าทุกๆอย่างที่น้องเจอมาได้เลยค่ะถ้าไม่ถนัดวิชาใดวิชาหนึ่งนะคะควรจะทิ้งไหมพี่ตอบเลยว่าไม่ควรทิ้งเด็ดขาดค่ะเพราะว่าข้อสอบกสพทนะคะเป็นข้อสอบที่แต่ละ part ก็คือแบ่งกันคนละ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเทียบกับคะแนนเต็มที่เราควรจะได้เพราะฉะนั้นแต่ละ part ก็คือแปลว่ามันมีค่ามากๆสำหรับคะแนนรวมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามอย่าทิ้ง part ไหนเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่พี่อยากแนะนำก็คือ part แรกเป็น part ที่ถ้าสมมติว่าน้องๆฝึกโจทย์ได้มากน้องๆก็จะมีโอกาสทำข้อสอบได้มากเช่นกันนะคะแล้วก็สำหรับ part สามนะคะเป็น part ที่ถ้าสมมติว่าน้องเอ่อฝึกโจทย์เยอะๆแล้วก็ทำโจทย์จนสามารถจับ pattern นั้นได้แล้วอ่ะก็มีโอกาสที่น้องจะได้เต็มสูงมากเลยค่ะสำหรับน้องๆที่อยากจะสอบเข้าคณะอะไรก็แล้วแต่ในม.มหิดลนะคะขอให้น้องตั้งใจเรียนในห้องตั้งใจเรียนเนื้อหาต่างๆฝึกทำแบบฝึกหัดอยู่บ่อยๆแล้วก็จับเวลาสำหรับการทำข้อสอบในทุกๆชุดนะคะพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆว่าถ้าสมมติน้องๆคนไหนมีความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเข้าคณะของน้องพี่ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้น้องนั้นโชคดีในการสอบนะคะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัย Mahidol ปัญญาของแผ่นดิน